นะครับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดพี่น้องนะครับอ่าควรที่จะสังเกตนะครับควรที่จะสังเกตอ่าเหรียญรุ่นใหม่ๆนี้ท่านจะหาลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ หาลักษณะเหรียญที่เป็นเหรียญที่มีความพิเศษแบบนี้ยากนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทรุ่นใหม่ๆนะครับที่ผลิตตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถึงปีหกสิบ
Ding ding ding.
เหรียญกระสาบหมุนเวียน ที่ผลิตออกมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งสิ้นสิบปีพศ และมีจำนวนถือได้ว่าเยอะมากๆสำหรับเหรียญชนิดราคาสิบบาท เมื่อรวมๆกันแล้วนะครับ ส่วนแต่ละปีพศนั้นที่แยกออกมา ก็ถือได้ว่าหลายปีพศด้วยกัน ที่ ติดอันดับความหายาก และก็มีหลายปีพศที่มีติดอันดับการผลิตที่เยอะนะครับที่สูงนั่นเอง ส่วนปีที่ผลิตสูงหรือว่าผลิตเยอะที่สุดก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถือว่าผลิตออกมาเยอะถึง สองร้อยแปดล้าน แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญเลยทีเดียวถือว่าเยอะอีกสองปีนะครับที่ติดอันดับการผลิตเยอะก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลิตออกมาหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านเหรียญส่วนปีห้าห้านั้นผลิตออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับถือว่าผลิตออกมาเยอะแต่ส่วนเหรียญปีพศนี้พี่น้อง เหรียญปีพศนี้นะครับที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ ก็ผลิตออกมา เกือบที่จะเยอะนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเป็นเหรียญปีพศหนึ่งที่มีความโดดเด่นและความสวยงามอีกเช่นกันนะครับลักษณะเหรียญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่มีความพิเศษหรือว่าเหรียญที่ เป็นปกตินะครับหลายๆท่านก็เลือกที่จะเก็บสะสมนะครับเหรียญชนิดราคาสิบบาทในแต่ละรุ่นแต่ละปีพศบางท่านก็ไม่ได้เกี่ยงนะครับว่าเหรียญจะเป็นปีพศใดนะครับ เมื่อเป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้าหลายๆท่านก็เลือกเก็บทุกรุ่นทุกปีพศนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดพี่น้องนะครับควรที่จะสังเกตนะครับควรที่จะสังเกต เหรียญรุ่นใหม่ๆนี้ท่านจะหาลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ หาลักษณะเหรียญที่เป็นเหรียญที่มีความพิเศษแบบนี้ยากนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทรุ่นใหม่ๆนะครับที่ผลิตตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถึงปีหกสิบนะครับ อ่านะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันมีความพิเศษกันตรงไหนนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นเป็นรูปพระปรางนะครับ รูปพระปรางนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นว่าเหรียญสิบบาทนี้เขาจะมีความพิเศษใต้ฐานพระปรางต่างๆ ใต้ฐานพระปรางนะครับ มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ส่งเข้ามานะครับ ก็จะเป็นพวกอ่าลวดลายที่มันเกินออกมาตรงพระปรางนะครับ เราจะเห็นได้ค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยใครมีความสังเกตที่ละเอียดหน่อยนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับสำหรับด้านหลังนะครับอ่าก็จะเห็นในหลายๆรูปแบบนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นว่าเป็นเนื้อเกินใต้ฐานพระปรางนะครับ แต่หายากนะครับ ถือว่าหายากมากๆสำหรับเหรียญที่มีความพิเศษนะครับอ่าในเหรียญรุ่นใหม่ๆ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้เราก็จะหาได้ค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่ส่วนเหรียญรุ่นเก่าๆแล้วเราจะมีเยอะมากนะครับ มีเยอะมาก เหรียญนี้นะครับเขามีความพิเศษคือด้านหน้านี่แหละนะครับ ด้านพระเศียรนะครับ เราจะมีจุดสังเกตต่างๆนะครับ อย่างที่หลายๆท่านนั้นทำคลิปออกมานะครับ ว่าลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเขารับซื้อกันในราคา เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะครับ เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วถือได้ว่าสูงนะครับ ราคาหน้าเหรียญเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นเอง ยู เอ็น ซี นะครับเขาประเมินเพียงแค่สี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญที่มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเนี้ยขายได้ในราคา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาที่สูงเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือลักษณะความพิเศษของเหรียญนะครับ เราก็ดูตามขอบต่างๆนะครับนะครับ ดูตามขอบต่างๆ พี่น้องจะเห็นไหมนะครับ เห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือลักษณะการมีความพิเศษในกระบวนการผลิตนะครับ นั่นคือเหรียญเนื้อเกินนะครับ เหรียญเนื้อเกินที่หลายๆช่องนั้นก็มีความต้องการนะครับ ประกาศรับซื้อกันนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินนะครับอ่าก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ท่านใดที่มีสภาพเหรียญที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับ ก็อยากจะให้สังเกตนะครับ สังเกตความสวยงามต่างๆ ที่ผิดแปลกไปจากกระบวนการผลิตนะครับ ที่เป็นปกตินั่นเองนะครับ ที่จะทำให้เหรียญของเรานั้นมีความโดดเด่นและความสวยงามมากขึ้นนะครับ เอาไว้เก็งกำไรในโอกาสข้างหน้านะครับอ่าแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความพิเศษอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญเนื้อเกินนะครับ จะบอกว่าเหรียญเรือก็ใช่นะครับ แต่อันนี้มันคือด้านหน้านะครับ เราเรียกว่าเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินอ่าที่พระเศียรนะครับ เนื้อเกินที่พระเศียรนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นเนื้อเกินด้านฝั่งนี้เราก็จะเรียกว่าเหรียญเรือนั่นเองนะครับอ่านั่นคือเหรียญเรือนะครับที่เกินด้านพระปรางนะครับ ใต้ฐานพระปราง ส่วนที่เกินด้านพระเศียรเราเรียกว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับอ่าตัวนี้นะครับ หลายๆท่านก็มีการซื้อนะครับ และก็ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ เราจะเห็นได้เยอะก็คือข้างบนนะครับ พระเศียรข้างบน และก็ใต้พระบรมรูปนะครับ เราจะเห็นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นะครับเราก็ต้องดูความเป็นจริงของลักษณะการเกินด้วยนะครับ บางท่านนั้นก็มีการทำดัดแปลงขึ้นมานะครับทำดัดแปลงขึ้นมาสำหรับเหรียญลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาของเขาก็ไม่ได้สูงมากมายนักนะครับ ไม่ได้สูงมากมายนัก แต่ถ้าเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือเหรียญเนื้อเกินนะครับ ด้านพระเศียรนั่นเองของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมียอดการผลิตถึง เจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับ เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหรียญ ยู เอ็น ซี สี่สิบ บาทนะครับ แต่เหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ราคาการซื้อขายตั้งแต่ เจ็ดสิบ ถึง เก้าสิบ บาทนะครับ อาจจะถึงร้อย แล้วแต่ว่าเหรียญของท่านนั้นมีความพิเศษที่สมบูรณ์และสวยงามมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นแนวทางและก็เป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าอาได้บ้างนะครับ จุดสังเกตต่างๆนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ กาก้าพารวยก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ